สวัสดีค่ะทุกคน ก็ มาถึงแล้วนะคะ Sagrada Familia ปราสาทมหาปราสาทแห่งสเปนนะคะบาร์เซโลนาเห็นไหมคะไหมคะด้านหลังก็วันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วก็วันที่ สี่ ที่อยู่ในสเปนนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูข้างในนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดของปราสาทนี้ที่สร้างมาร้อยกว่าปีนะคะ ยังไม่เสร็จแต่ว่าคาดว่าจะเสร็จปี สองพันยี่สิบหก นี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ นี่คือเรามาถึงประมาณเก้าโมงสิบห้าแล้วนะคะ นัดเราประมาณเก้าโมงสี่สิบห้านะคะ ทุกคนก็วันนี้ cloudy day ค่ะ อ่าหมอกไม่มี ไม่มีอ่าแดดเลยนะคะ ก็อากาศที่นี่อยู่ที่ประมาณ สิบ ถึง สิบหก องศาทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ปกติข้างนอกจะมีร้านขายของที่ระลึกระลึกเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนออกมาน่าจะเห็นกัน แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่ร้านยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ นี่นะคะทุกคนปราสาท แคทอลิกนะคะของศาสนาคริสต์นะคะ นี่คือยังไม่เสร็จเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดนะคะ ของอ่าดีไซน์ อ่าไม่ใช่ดีไซเนอร์สิ ของสถาปนิกครึ่ง ระดับโลกนะคะ คือเขาเสียชีวิตก่อนที่จะเสร็จนะคะ ทุกคนข้างนอกนะคะ ทุกคน จะข้ามเข้าไปทางเข้าละ cloud มาก ไม่มีแดดเลยค่ะ คนเรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ My love say hi หน่อย บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ
ทุกคนคะยินดีต้อนรับสู่ La Sagrada Familia นะคะ ซึ่งอยู่ในบาร์เซโลนาสเปนนะคะ เป็น church มหาปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะในบาร์เซโลนาสเปน แล้วก็ ตอนนี้ยังสร้างอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ อายุร่วมร้อยร้อยสามสิบกว่าปีแล้วเนอะนะคะทุกคนคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะคะ ก็เขาก็ทยอยสร้าง ค่อยๆสร้างไปจน คนที่ก่อตั้งนะคะ คนที่ริเริ่มนะคะ ที่ออกแบบนะ เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ทางเข้านะคะ ทุกคนเรา book ตั๋วตอนเก้าโมงสี่สิบห้าออนไลน์ ตั๋วออนไลน์นะคะทุกคน ทุกคนคะเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เขาก็สแกน security สแกนก่อนเข้ามานะคะ เดี๋ยวดู ปราสาทข้างในกัน
ก็เข้ามากันแล้วนะคะทุกคนก่อนเข้ามาเขาก็ทำการ security check นะคะ เพื่อความปลอดภัยนิดนึงนะคะ ตั๋วที่เรา booking ไว้ก็เวลาที่ เก้าโมงสี่สิบห้า นะคะทุกคนราคาตั๋วอยู่ที่ สามสิบแปด ยูโรต่อคนนะคะ ก็ เขาจะมีไกด์พาทัวร์นะคะที่ปราสาทนะคะ La Sagrada Familia แล้วก็ในส่วนของ Tower of Passion นะคะ ก็อยู่อยู่ที่เดียวกันค่ะ ก็รวมรวมสองที่นี้นะคะสอง สองสิ่งนี้นะคะ ก็จะมีไกด์พาเราเดินไปชมนะคะ อันนี้ก็ดูนะคะในส่วนของปราสาทเขาก็ออกแบบได้สวยงามมากนะคะ แล้วก็จะเห็นสีที่มันแตกต่างนะคะ สีขาวแล้วก็สีในส่วนของที่จะแบบคล้ำๆนิดนึง นั่นคือส่วนที่เขาสร้างมาก่อนหน้านี้เป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ สีขาวๆนี่คือน่าจะเพิ่งสร้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ เราก็เข้ามาข้างในนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานัดเราก็เลยเข้ามาชม สถานที่ภายในก่อนนะคะ ซึ่งอลังการงานสร้างมากค่ะทุกคน ซึ่ง สะท้อนให้เห็นนะคะว่าสมัยโบราณเป็นร้อยๆปีนี่คือพลังแห่งศรัทธาของชาวคริสตจักรคริสเตียนนะคะ เขาแบบสร้างโบสถ์ได้อลังการมาก เพราะว่าเขามีพลังแห่งศรัทธาแห่งพระเจ้านะคะทุกคน แล้วก็ออกแบบได้งดงามมากๆชมแต่ละจุดนะคะ จะมีโมเสสแต่ละสีนะคะ ซึ่งจะบอกทิศทางอของตะวันขึ้นตะวันตกนะคะทุกคน ตะวันออกตะวันตกนะคะทุกคนก็สามารถดูได้ที่สีของโมเสสนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็อันนี้จะเป็นแนวแบบทางขึ้นไปเพื่อที่จะชมอ่า tower นะคะ ข้างใน tower นะ แต่ว่าวันนี้น่าเสียดายมากๆค่ะลมแรงแล้วก็ไม่มีแดดเลยนะคะ เราก็เลยได้ชมแต่ในส่วนของปราสาท ไม่ได้ขึ้นไปชมในส่วนของ tower นะคะ เพราะว่าอันตราย เขาก็ให้คืนเงินเรามานะคะ ยี่สิบ ยูโรนะคะ ก็ชมบรรยากาศภายในก่อนเจอไกด์กันค่ะ พอถึงเวลานัดนะคะ เก้าโมงสี่สิบห้า ไกด์ก็มาพาทัวร์ที่ปราสาทนะคะ วันนี้ก็มีสมาชิกประมาณ ยี่สิบ ท่านนะคะ เราอยู่ในกลุ่มทัวร์ที่สองค่ะ เขาก็จะแนะนำปราสาทให้เราทราบประวัติความเป็นมานะคะ ว่าสร้างเมื่อไหร่ใครก่อตั้งใครออกแบบนะคะ ก็ตรงนี้ไกด์เขาก็จะแนะนำ แล้วในส่วนของการมานะคะ แนะนำทุกคนจองตั๋วออนไลน์นะคะ ไม่แนะนำให้มาซื้อตั๋วหน้างานนะคะ เพราะว่าคุณจะรอนานมาก เพราะว่ามีเห็นไหมคะ เห็น อ่า จำนวนคนที่เข้าชมไหมคะ เยอะมากๆ จะทำให้เสียเวลาค่ะ
Things. I'm gonna explain just the, the most important thing. And there's people saying, like in a in a Gothic cathedral. So very high, very high, and very high. Yeah, but it's not like in a Gothic cathedral. Because you see the, the weight, like the weight is always in the Gothic cathedral. The weight is yeah. So we need to
ค่ะ ตอนนี้ไกด์ก็พาไปชมด้านหลังของปราสาทนะคะ แล้วเขาก็แนะนำในส่วนของสถาปัตยกรรมนะคะ ปูนปั้นที่เขาทำอยู่ด้านหลังปราสาทนะคะ ก็จะมีรูปแบบการออกแบบโดยเสมือนจริงนะคะ ก็สิ่งที่เขาปั้นเนี่ยก็คือมีอยู่จริงนะคะ ส่วนในของอ่าที่เป็นบุคคลนะคะ ก็จะมีเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงณเวลานั้นๆนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของสีเห็นไหมคะ สีสันที่แตกต่างก็คือเป็นระยะเวลาปีนะคะ ที่สร้างแตกต่างกันสีถึงแตกแตกต่างกันนะคะ สีที่คล้ำๆดำๆหน่อยก็คือเป็นการสร้างก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งแตกต่างกันเป็นร้อยๆปีเลยค่ะ สีที่แบบออกคล้ำๆหน่อยนะคะ ข้างบนเห็นไหมคะยอดอะค่ะ แล้วก็สีที่แบบขาวๆหน่อยนี่คือคือน่าจะเป็นสีปัจจุบันนะคะที่เขาสร้างกัน ลมวันนี้แรงมากๆค่ะดูนะคะ จากผมของดิฉันที่ปลิวสะบัดไปทั่วนะคะ เลยเราอดชมในส่วนของ tower กันเลยค่ะทุกคน
คะเรามาปิดปิดคลิปวิดีโอนี้นะคะ กับบรรยากาศสวยๆข้างในนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปพาไปไหนอย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ก่อนที่เราจะเดินออกจากปราสาทนะคะ ด้านข้างนะคะ เขาก็จะมีขายของฝากของที่ระลึกนะคะ ก็มีหลายหลายร้านเลยค่ะ ตอนนี้ร้านเปิดแล้วนะคะ ร้านน่าจะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงประมาณนี้นะคะ ก็มีของขายหลากหลายเลย ยังไงก็ฝากคลิปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Malihom CA แคลิฟอร์เนียกันด้วยนะคะ แล้วยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะที่พาไปเที่ยวเมืองด้านนอกของสเปนนะคะ ฝากคลิปฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ